ในจินตนาการของเซริลท่ามกลางป่ากุหลาบหนามแหลมคม เอมี่สิ้นหวัง เสียงร้องขอความช่วยเหลือของเธอฉีกความเงียบงัน มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ได้โปรดช่วยฉันด้วย จากความมืดมิด เงาร่างหลายคนที่มีรอยยิ้มชั่วร้ายเดินเข้ามาใกล้ คนหนึ่งเยาะเย้ยขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะมาช่วยเธอได้เมื่อพวกเราอยู่ในป่าลึกขนาดนี้ ถ้าเธอยอมรับความรู้สึกของพวกเรา เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก คำพูดของพวกมันยังไม่ทันจบ เงาร่างสีดำก็พุ่งผ่านไปอย่างกระทันหัน พร้อมเตะเข้าใส่อีกคนอย่างแรง พวกมันตกใจไม่ทันได้ตอบโต้ ใคร ใครกันนะคนหนึ่งพูดตะกุกตะกัก ในทันทีนั้นเสียงม้าร้องกึกก้องดังขึ้น ม้าขาวสง่างามตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นจากที่ใดไม่รู้ พุ่งทะยานขึ้นกลางหมู่ดอกกุหลาบ ความงามของมันเปล่งประกายเจิดจ้า จนทำให้พวกคนเงามืดถอยร่นด้วยความหวาดกลัว ข้างหลังพวกเรา คนหนึ่งร้องลั่นด้วยความตกใจกลัว แต่ก็สายเกินไปแล้ว จากบนหลังม้าชิโรเน่กระโจนลงมา เตะกวาดไปด้านข้างอย่างทรงพลัง พัดร่างของพวกที่กำลังตะลึงพรึงเพริดทั้งหมดให้กระเด็นไป กุหลาบหนามสีดำมืดมิด ยื่นกิ่งออกมาพันธนาการเอมี่ไว้แน่น เธอตกใจมองร่างสูงใหญ่สวมเสื้อคลุมแดงที่ยืนตรงหน้า ก่อนจะพูดตะกุกตะกัก นายคือ ทันใดนั้น ชายหนุ่มรูปงามผมทองก็ปรากฏตัว ทำลายเถาวัลย์หนามเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เขายิ้มสดใสและมั่นใจ พลางประกาศ ฉันมาที่นี่แล้วเอมี่ เมื่อกิ่งหนามแตกกระจาย ชายหนุ่มก็พุ่งเข้าไปรับร่างเล็กของเอมี่ที่กำลังร่วงหล่น เขาอุ้มเธอขึ้นในท่าเจ้าหญิงกลางทุ่งดอกไม้สีขาวสุดโรแมนติก ชิโรเนะ เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ เอมี่ เขาตอบด้วยเสียงทุ้มนุ่มนวล ทั้งสองสบตากันลึกซึ้ง บรรยากาศรอบข้างดูเหมือนจะส่องประกายและหยุดนิ่งในห้วงเวลาอันหวานชื่นนั้น กลับสู่ความเป็นจริงในห้องบรรยายที่แน่นขนาด เหล่านักเรียนหญิงรวมกลุ่มกัน ดวงตาเป็นประกายกรีดร้องด้วยความตื่นเต้น เป็นไปไม่ได้ จริงเหรอ โรแมนติกเกินไปแล้ว เซอริเอลยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อม กำลังเล่าเรื่องราวอย่างเพลิดเพลินด้วยใบหน้าเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เธอยกนิ้วขึ้น พลางยืนกราน แน่นอน ทุกอย่างเป็นเรื่องจริง ฉันเห็นมากับตาตัวเองเลย ทว่าเงาแห่งความโกรธก็ทอดทาบจากด้านหลัง ใบหน้าของเอมี่มืดครึ้ม เธอขบกรามพูดเน้นทีละคำ เซอริเอล เธอ เธอกำลังแพร่ข่าวลือบ้าๆบอๆอะไรอยู่น่ะ ข่าวความสัมพันธ์ระหว่างเทพธิดาแห่งอัลเปียส เอมี่คามิส และนักเรียนใหม่ชิโรเน่อาเรียน ได้สร้างความปั่นป่วนไปทั่วทั้งสถาบัน บอร์ดประกาศอย่างเป็นทางการของโรงเรียน ตอนนี้ถูกปิดทับด้วยข่าวซุบซิบ และคำพูดที่ถูกตัดแปะอย่างเร่งรีบมากมาย นอกจากพาดหัวข่าวที่น่าตื่นเต้น เช่น เอมี่ยอมรับว่ากำลังคบกับนักเรียนใหม่ หรือความรักเบ่งบานตั้งแต่ยังเยาว์วัย คือข้อความที่ขีดเขียนอย่างหยาบๆ เต็มไปด้วยความไม่พอใจ โกหก ไร้สาระ บางคนถึงกับวาดภาพทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่ม บรรยากาศในสนามโรงเรียนก็คึกคักไม่แพ้กัน กลุ่มนักเรียนหญิงรวมตัวกัน กรีดร้องด้วยความตื่นเต้น พลางปิดปากไว้ ดวงตาฉายแววอิจฉาอย่างไม่ปิดบัง อีกมุมหนึ่ง นักเรียนชายบางคนเดินอย่างหงอยเหงา ใบหน้าหมองคล้ำและท้อแท้ ท่ามกลางพายุข่าวลือ เอมี่ก้าวเดินด้วยสีหน้าขึงขัง กำหมัดแน่น เมื่อเห็นสีหน้าเพื่อนสนิท เซเรียวหัวเราะคิกคักพลางหยอกล้อ แหม ฉันต้องเห็นกับตาตัวเองหรือไง ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็บอกเองว่าคบกัน แล้วอย่างน้อยก็ต้องจูบกันแล้วใช่ไหมล่ะ ได้ยินดังนั้น เอมี่ก็หยุดกระทันหัน หันกลับมาโวยวายด้วยความโกรธ เซเรียว เธออยากตายหรือไง เธอไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ เอาเถอะนะในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อยดีแล้ว เซเรียลพูดกับเพื่อนสนิทอย่างร่าเริง แบบนี้ไอ้พวกหนุ่มจอมกวนพวกนั้นจะได้ไม่มายุ่งย่ามกับเธออีกไงล่ะ เอมี่กอดอกพลางถอนหายใจเบาๆ อืม ข้อนั้นก็ดีจริงนั่นแหละ ไม่กี่วันก่อน ณ ตอนที่เกิดเหตุการณ์นั้น ในห้องพักอาจารย์ แทดทุบมือลงบนโต๊ะซึ่งมีใบรายงานวางอยู่ เขาจ้องมองนักเรียนสองคนที่นั่งตรงข้าม ด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความสับสนและไม่เชื่อสายตาตัวเอง พพวกเธอโกหกใช่ไหม เอมี่ที่ฉันรู้จักไม่เคยสนใจจะออกเดทกับใคร ใช่ไหมล่ะ แล้วชิโรเน่ก็เป็นแค่นักเรียนใหม่ใช่ไหมล่ะ ตรงข้ามกับความสับสนของอาจารย์ เอมี่ตอบกลับอย่างใจเย็นด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ที่จริงแล้ว หนูและชิโรเน่เคยเจอกันตั้งแต่เด็กค่ะ การได้กลับมาพบกันอีกครั้งที่สถาบันเวทมนต์แห่งนี้ หนูเดาว่ามันคงเป็นพรหมลิขิต พูดพลางเธอก็เอนตัวไปทางชิโรเน่ที่กำลังเหงื่อตก แล้วเอื้อมมือไปลูบไล้กลุ่มผมสีทองของเขาอย่างอ่อนโยนเปี่ยมความรัก ใช่ไหมล่ะชิโรเน่ ชิโรเน่กำลังจะกระซิบว่า เธอจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ทว่าจู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบจากลูกเตะที่ขาใต้โต๊ะ จนเขาต้องร้องออกมา พยายามกลั้นความเจ็บปวด ชิโรเน่ฝืนยิ้มอย่างสดใส ใช่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อเห็นการโต้ตอบของทั้งสอง แทดได้แต่ตะลึง เขาคิดในใจว่าถ้าเป็นเหตุผลนั้น การที่หมอนั่นพุ่งเข้าช่วยเธอ ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ดีกว่า แกล้งเป็นคนรักกันยังดีกว่าปล่อยให้อดีตของพวกเขาถูกเปิดเผย กลับมาที่ปัจจุบันที่คาเฟ่ของสถาบัน เซเรียลส่งเสียงร้องด้วยความตื่นเต้นมิน่าล่ะถึงได้รู้สึกแปลกๆตั้งแต่แรก นี่มันอะไรกันเนี่ย จริง ๆ เลยนะ เอมี่ เธอนี่มันโง่จริง ๆ โง่บรมโง่เลย วันนี้เป็นชั้นเรียนรวมใช่ไหม เธอจะได้เจอชิโรเน่นะสิ เธอตั้งใจจะเจอเขาหลังเลิกเรียนไหม อาจจะไปทานอาหารเย็นด้วยกัน แล้วไปออกเดทกันในห้องสมุดอะไรแบบนั้น เอมี่วางแก้วน้ำลงบนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจ พวกเราจะตั้งใจเรียนตามปกติเท่านั้นแหละ อะไรนะ น่าเบื่อชะมัด เซเรียลเบะปาก แก้มทั้งสองข้างป่องขึ้น เมื่อเห็นสีหน้าของเพื่อน เอมี่ก็หัวเราะออกมาอย่างอารมณ์ดี ในใจเธอคิดว่าตัวเองมีงานกองเป็นภูเขาที่ต้องทำ ดังนั้นจึงไม่มีเวลามาเสียกับแกล้งทำเป็นคนรักหรอก เธอกวาดสายตาเบาๆ มองหน้าหนังสือตรงหน้า รอยยิ้มอ่อนโยนและจริงใจปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเธอโดยไม่รู้ตัว ไม่นับชิโรเน่ เจ้าเด็กนั่นก็กำลังมีชีวิตในโรงเรียนที่ปกติเช่นกัน เขากำลังทำได้ดีมาก ในอาณาบริเวณอันโออาของศูนย์ฝึกอบรมรวมระดับกลาง เสียงใสกังวานก็ดังขึ้น ขัดความเงียบงันลง ชิโรเน่ท่ามกลางห้องโถงที่ผู้คนพลุกพล่าน ชิโรเน่หันกลับมา ยิ้มกว้างและโบกมือ สวัสดีครับรุ่นพี่ ซีเรียววิ่งเข้ามาอย่างร่าเริง ซักถามเซ็งแซ่ว่าหวัดดีหวัดดี วันนี้เป็นไงบ้าง นายคิดถึงเอมี่แล้วเหรอ ชิโรเน่ยิ้มแย่ๆ ใบหน้ามีความสับสนเล็กน้อย ฮ่าฮ่ารุ่นพี่ล้อลิ่นอีกแล้วครับ ยืนอยู่ด้านหลัง เอมี่กอดอก ดวงตาเฉียบคมจับจ้องทุกท่วงท่าของเขา ใช่แล้ว จุดนั้นแหละ เธอคิดในใจอย่างหงุดหงิด เขาควรจะสำนึกบุญคุณที่ฉันแกล้งเป็นแฟนกับเขาแท้ๆ แต่ดูสิ ราวกับว่าเขากำลังเดินบนเชือกทุกครั้งที่อยู่ใกล้ฉัน สัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมองลึกซึ้ง ชิโรเน่ก็กระแอมไออย่างกระทันหันด้วยความตึงเครียด ทันใดนั้น เอมี่ก็ก้าวไปข้างหน้า พร้อมรอยยิ้มเย้ายวนที่ทำให้ซีเรียลที่ยืนอยู่ข้างๆ ต้องตกตะลึง เธอพูดอย่างอ่อนโยนว่า เมื่อเราอยู่กันแค่สองคน นายคุยได้สบายๆกว่านี้ได้นะ การยึดติดกับธรรมเนียมรุ่นพี่รุ่นน้อง มันไร้สาระเมื่อเราสนิทกันแล้ว โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ของเรา ซีเรียลตกใจจนแก้มแดงก่ำ โอ้ my god นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินเอมี่พูดแบบนี้ หรือว่านี่คือพลังของความรักในตำนานกันแน่ ทว่าชิโรเน่กลับยิ้มอย่างเป็นทางการ และตอบกลับเบาๆว่า ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงพวกพี่ก็ยังเป็นรุ่นพี่ของผมอยู่ดีครับ รอยยิ้มบนริมฝีปากของเอมี่ก็แข็งค้างทันที ชิโรเนะหันกลับไปพูดกับเด็กสาวทั้งสองว่า ฉันไปก่อนนะ ฉันต้องไปเข้าเรียน เซริแอลตอบกลับอย่างร่าเริงว่า โอ้ ได้เลยนะ ลาก่อนนะ ทว่าเอมี่กลับไม่ปรีปากพูดอะไรเลย ทันทีที่ชิโรเนะกล่าวลาจบ เธอก็หยุดชะงักกระทันหัน แล้วหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้เซริแอลยืนนิ่งอึ้งอยู่ด้านหลัง เอมี่ เซริแอลเรียกตามด้วยสีหน้าสับสนงุนงงอย่างที่สุด เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่สนใจเสียงเรียกของเพื่อนสนิท เอมี่เดินตามแผ่นหลังของชิโรเนะไปอย่างเงียบๆ ผู้กำลังก้าวขึ้นบันไดที่เต็มไปด้วยแสงแดดจ้า ในห้องเรียน ขณะที่ชิโรเนะเพิ่งจะนั่งลงที่โต๊ะของเธอ เสียงซุบซิบก็ดังขึ้นจากมุมใดมุมหนึ่งของห้องว่า ดีแล้วนะ ดีแล้วนะสำหรับเธอ นักเรียนคนหนึ่งพูดจาเสียดสี สายตาเย็นชา กวาดมองไปที่เด็กหนุ่มผมทอง นายอยากอวดขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่ในห้องเรียนก็ยังแสดงความรักต่อกันอีกเหรอ นายไม่มีทักษะอะไรเลยด้วยซ้ำ นายเข้ามาในสถาบันนี้ได้ก็เพราะหน้าตาของนายเท่านั้นแหละ อีกสองคนที่นั่งใกล้ๆ หัวเราะคิกคัก นั่นก็เพราะเขาไม่ตั้งใจเรียน แต่เอาแต่ไปออกเดทไง อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เขายังใช้คาถาอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ดวงตาสีฟ้าของเด็กหนุ่มผมทอง ฉายแววเย็นชา ใต้โต๊ะ มือของเขากำแน่น พยายามสะกดกลั้นความโกรธที่คุกรุ่นอยู่ คำซุบซิบเริ่มขึ้นเมื่อสองวันก่อน และดังขึ้นเรื่อยๆ สองวันก่อน สถาบันทั้งหมดวุ่นวายครั้งใหญ่ ฝูงนักเรียนเบียดเสียดกันหน้ากระดานประกาศ ที่ซึ่งมีกระดาษเขียนด้วยลายมือแผ่นหนึ่ง ถูกติดทับประกาศอย่างเป็นทางการ ด้วยข้อความขนาดใหญ่ว่า เทพีแห่งอัลเฟียส เอมี่คามิสกำลังออกเดทกับนักเรียนใหม่ ข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ภายในห้องเรียน บี สอง บรรยากาศก็ไม่สงบลงเลย พวกนาย พวกนาย นักเรียนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหอบหายใจ เสียงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พวกนายได้ยินข่าวอะไรหรือยัง ข่าวรุ่นพี่เอมี่กับนักเรียนใหม่กำลังออกเดทกันน่ะ อีกคนตอบกลับทันที แน่นอนว่าฉันได้ยินแล้ว พวกเขาบอกว่าทั้งคู่ยอมรับเรื่องนั้นต่อหน้าอาจารย์เลย ที่มุมห้องเรียนนักเรียนชายสองคนกำลังกอดกันร้องไห้สะอึกสะอื้น เป็นไปไม่ได้ รุ่นพี่เอมี่ควรจะเป็นของฉันสิ คนหนึ่งสะอื้น เพื่อนที่อยู่ข้างๆตบบ่าปลอบใจ คนอย่างนายไม่มีทางหรอก มาเถอะ พวกเรามาร้องไห้ด้วยกัน ในขณะเดียวกัน กลุ่มนักเรียนหญิงอีกกลุ่มหนึ่งก็มีปฏิกิริยาที่แตกต่างออกไป เด็กหญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่บนโต๊ะ เท้าคางอย่างเหม่อลอย อิจฉาจะตายอยู่แล้ว คิดดูสิว่านักเรียนสองคนที่มักจะเป็นจุดสนใจ กลับมาเป็นคู่กัน ฉันตั้งใจจะจองนักเรียนใหม่แล้วนะเนี่ย ฉันคิดอยู่แล้วว่าคนระดับเดียวกันควรจะอยู่ด้วยกัน เพื่อนสาวอีกคนแสดงความคิดเห็น อีกคนพยักหน้าเห็นด้วย คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ เราควรจะแสดงความยินดีกับเขา ท่ามกลางคำซุบซิบที่จอแจ นักเรียนหญิงผมชมพูคนหนึ่ง กลับแสดงความสงสัย พึมพำกับตัวเอง แต่มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ในตอนนั้นเอง เงาร่างสูงใหญ่ก็ทอดลงมาบังแสงอย่างกระทันหัน ทำให้เธอตกใจและเงยหน้าขึ้น บรรยากาศในห้องเรียนพลันเริ่มคึกคัก เมื่อกลุ่มนักเรียนรวมตัวกัน หืม นายหมายความว่าไง ใครคนหนึ่งถามด้วยความสับสน ฉันกำลังพูดถึงนักเรียนใหม่คนนั้นน่ะ ดูนี่สิ นักเรียนอีกคนตอบ พร้อมตบกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะไม้เสียงดัง คนรอบข้างต่างกรูเข้ามาทันที อะไรกัน ผลสอบกลางภาคครั้งแรกหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่กระดาษ ความประหลาดใจปรากฏชัดบนใบหน้าทุกคน ในใบผลระบุชัดเจนว่า ชิโรเนะได้อันดับสุดท้ายของชั้น ทุกวิชาได้ สามสิบ คะแนนหรอ เขาไม่ใช่สุดยอดนักเรียนหรอกหรอ ใครคนหนึ่งอุทานออกมาด้วยความสงสัยอย่างยิ่ง บรรยากาศพลันมืดมิดลง สายตาที่เคยอยากรู้อยากเห็นในตอนแรก ตอนนี้เปลี่ยนเป็นความสงสัยและการตัดสิน ทำให้รูปร่างของนักเรียนกลายเป็นเงาดำมืดเต็มไปด้วยเจตนาร้าย ตอนนี้คิดดูแล้วเขาใช้เวทมนต์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเหรอ เสียงเย็นชาดังขึ้นในหมู่ผู้คน อีกมุมหนึ่ง กลุ่มนักเรียนอีกกลุ่มก็กำลังซุบซิบกันอยู่ หนึ่งในนั้นยิ้มเยาะ เป็นไปได้ยังไง หมอนั่นเข้าโรงเรียนมาได้เพราะโควต้าพิเศษ ไม่ใช่เรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วเหรอ เขาแค่พึ่งพิงการสนับสนุนของตระกูล เขามาในสถาบันแล้วก็เริ่มปล่อยข่าวลือว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ คงแค่อยากหาผู้หญิงที่มีฐานะดีเท่านั้นแหละ ถ้อยคำร้ายกาจนั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โหมกระพือเปลวไฟแห่งความโกรธ โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ลูกคนรวยสามารถเที่ยวเล่นไร้สาระ แล้วเข้าสถาบันเพื่อหาแฟนได้เลยงั้นเหรอ อีกคนอุทานออกมาด้วยความเดือดดาล นายบอกว่าเขาเข้ามาที่นี่ได้เพราะครอบครัวเส้นสายงั้นเหรอ นักเรียนผมขาวคนหนึ่งพูดเสียงกล้าว กำมือแน่น ดวงตาฉายแววโกรธจัด เสียงซุบซิบและคำนินทาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่กลุ่มนักเรียน คนหนึ่งพูดขึ้น พลางหว่านความสงสัย คิดดูดีๆแล้ว เรื่องนี้มันไม่น่าสงสัยเกินไปหน่อยเหรอ พวกเราทุกคนกำลังทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่ออนาคตของตัวเอง เราไม่มีวันให้อภัยเขาได้เด็ดขาด นักเรียนอีกคนหนึ่ง ซึ่งแอบอยู่หลังเสา พูดด้วยน้ำเสียงคับแค้นใจ ทำไมสถาบันถึงได้ทำเรื่องไม่ยุติธรรมแบบนี้ได้นะ เมื่อชิโรเนะเพิ่งมาถึงหน้าห้อง เขาก็หยุดชะงักลง พลางรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาแปลกใจ แปลกจัง เมื่อกี้ยังคงมีเสียงดังและวุ่นวายอยู่เลยนี่นา ข้างในบรรยากาศแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ห้องโถงกว้างขวางที่มีโต๊ะไม้เรียงราย และตู้หนังสือสูงตระหง่าน จมดิ่งอยู่ในความเงียบงันที่เย็นยะเยือก นักเรียนทุกคนนั่งอย่างเรียบร้อยประจำที่ของตนเอง แต่ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ ทุกคนก้มหน้าลง หรือก็มองไปทางอื่น สร้างความห่างเหินที่น่ากลัว เสียงฝีเท้าของชิโรเนะก้องกังวานไปทั่วพื้นห้องที่เงาวับ ขณะที่เขาค่อยๆเดินเข้าไป เขาเดินไปที่โต๊ะใกล้ๆ ตั้งใจจะถามเพื่อนร่วมชั้นว่า เออ ผมขอถามหน่อยว่าคาบเรียนต่อไปคือ แต่ทว่าทันทีที่เขาเอ่ยปาก นักเรียนคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ลุกเดินจากไปอย่างเงียบๆ เขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าไม่จำเป็นต้องถามว่าทำไมพวกเขาถึงมีท่าทีเช่นนั้น เขากังวลว่าเพียงเพราะตัวเขาเอง แม้แต่เอมี่ก็อาจถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องได้ ย้อนกลับมาในปัจจุบัน ในโถงใหญ่ของสถาบัน เหล่านักเรียนได้รวมตัวกันตามชั้นเรียน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกฝนเขตจิตวิญญาณ ท่ามกลางกลุ่มคนจำนวนมาก ชิโรเนะยืนอยู่เพียงลำพัง โดยท่าทางที่ดูแปลกแยกและเศร้าหมอง เมื่อการฝึกฝนเริ่มต้นขึ้น บริเวณรอบๆ เต็มไปด้วยกระแสพลังงานอันเจิดจ้า เขตจิตวิญญาณของชิโรเนะปะทุขึ้นเป็นวงแสงสีน้ำเงินเขียว แผ่ขยายออกไปอย่างทรงพลังทั่วทุกที่ โดยไม่ตั้งใจได้สัมผัสกับเขตพลังงานของนักเรียนอีกคนหนึ่ง คนผู้นั้นแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาทันที และกล่าวด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดเต็มที่ว่าทำไมเขาถึงมาฝึกที่นี่ เขตจิตวิญญาณของเขากำลังสัมผัสกับของฉัน น่ารังเกียจจริง ๆ มันยังใหญ่เกินความจำเป็นอีกด้วย ไม่ว่าจะถูกกล่าววาจาที่รุนแรงแค่ไหน ชิโรเนะก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น อย่างเงียบงันในเขตจิตวิญญาณอันกว้างใหญ่และเจิดจ้าของตนเอง ศาสตราจารย์เอเทล่ายิ้มอย่างอ่อนโยนเมื่อพบลูกศิษย์ของเธอ เธอกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า ชิโรเนะเป็นอย่างไรบ้าง ชิโรเนะสะดุ้งหันกลับมา ใบหน้าฉายแววประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอ ศาสตราจารย์เอเทล่า หลังจากทักทายเขาก็เล่าความยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ด้วยสีหน้าครุ่นคิด ร่างแปลงนี่มันยากจริง ๆ ครับ ทุกครั้งที่ผมพยายามย้ายเขตจิตออกจากร่างกาย รู้สึกเหมือนสติของผมก็ถูกดึงตามไปด้วยเลยครับ เอเทล่ารับฟังด้วยความเข้าใจ รอยยิ้มยังคงประดับอยู่ที่ริมฝีปาก ความรู้สึกนั้นเป็นเรื่องปกติชิโรเนะ เขตจิตรวมศูนย์ของเธอนั้น โดยธรรมชาติแล้วจะรวบรวมไปทางเขตจิตสำนึกของเธอ มันไม่เข้ากันดีกับรูปแบบร่างแปลง ซึ่งเป็นการสร้างเขตจิตเทียมที่อยู่ห่างจากตัวตน ชิโรเนะก้มหน้าลงเล็กน้อยครุ่นคิด ผมเข้าใจแล้วครับ เอเทลล่าถามต่อ แล้วรูปแบบการจัดทัพอีก สี่ แบบของเธอล่ะ ชิโรเนะยกมือขึ้นแตะคาง สีหน้าลังเลเล็กน้อยขณะคิด ส่วนแบบอื่นผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ เยี่ยมมาก เอเทลล่ากล่าว ดวงตาฉายแววสนใจ งั้นเธออยากลองฝึกในเขตภาพหรือไม่ ชิโรเนะตกตะลึงกับข้อเสนอที่ไม่คาดคิด ดวงตาเบิกกว้าง ครับ ตอนนี้เลยเหรอครับ ราวกับจะตอบคำถามของเขา มิติเวทมนต์สีม่วงอันกว้างใหญ่และลึกลับก็ปรากฏขึ้น พลังงานไหลเวียนอย่างบ้าคลั่ง เหล่านักเรียนได้ยืนเป็นแถวยาว สงบนิ่งและตั้งใจ พร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทาย